เหรียญเหรียญสิบบาทสตังค์ทอน เหรียญพศรับซื้อเพียง รับซื้อเพียง เอ่อ ห้าหกพศเท่านั้นนะคะพศแรกก็คือสิบบาทสองห้าสามหนึ่งสามสามนะรับอยู่แล้วล่ะค่ะคนหลายคนถามว่าสามสามรับซื้อไหมรับซื้อแน่นอนอยู่แล้วค่ะสามสามยังไงก็รับอยู่แล้วแต่ ถ้า ถ้าถ้ามีเหรียญจริงอะนะคะ ส่วนมากเลยเหรียญจะไม่มีค่ะ เหรียญสิบบาทสองห้าสามสาม เหรียญจริงอ่ะไม่มีเขาเขาผลิตน้อยผลิตจำนวนที่อยู่ในประเทศไทยเขาบอกมีอยู่ประมาณไม่ถึงสิบเหรียญเอ้ไม่ถึงสามสิบเหรียญมั้งโดยประมาณนะคะว่าเขาว่าไม่มีหลักฐานยืนยันแน่นอนเพราะยังเช็คไม่ได้ค่ะ สามสามแล้วก็มาสามหนึ่งสามหนึ่งเอ่อจำนวนผลิตเพียงหกหมื่นสองร้อยเหรียญสามหนึ่งรับซื้อห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทค่ะต่อมาก็เป็นวาระที่สามสี่หนึ่งเหรียญนี้เลยนะคะสองห้าสี่หนึ่งจำนวนผลิต เก้าหมื่นแปดร้อยเหรียญเอ้เก้าหมื่นแปดเก้าแสนแปดหมื่นไม่ได้พูดจำนวนผิดเลขผิดค่ะ รับซื้อนะคะเก้าจำนวนผลิตเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งตัวติดผลิตน้อยอันดับที่สามป้านาคิดว่ามีอนาคตแน่นอนเหรียญเก็บเหรียญพศนะคะถ้าท่านหาเองได้ท่าน แลกมาเลือกเองได้ท่านจะไม่มี ความเสี่ยงในการขาดทุนเลยนะคะจำไว้นะคะ ปิดการ ปิดการขาดทุนเลยถ้าท่านเลือกเองเก็บเองแต่ถ้าท่านซื้อก็อย่าซื้อราคาสูงนักนะคะกันการเจ็บตัว ซื้อส่วนต่างน้อยๆแล้วจะไม่เจ็บตัวนะคะสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งเก็บได้ค่ะมีอนาคตแน่นอนค่ะต่อมาก็เป็นสิบบาทปีสองห้าสี่สองกับสามสี่ เอาสี่สองก่อนอันนี้สามสี่สามสี่สี่สาม อันนี้ค่ะสามสี่ เหรียญสิบเหรียญสิบบาทสตังค์ทอนพศสองห้าสามสี่จำนวนผลิตหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญเท่านั้นหนึ่งล้านสามแสนนี่ถือว่าน้อยมากนะคะจำนวนผลิต และปีสองห้าสามสี่นี่เขาเป็นปีผลิตต้นๆเนาะเพราะปีแรกเขาเขาสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่ใช่ไหมคะสามหนึ่งเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะๆที่ ในท้องตลาดเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะคะเยอะๆก็จะเป็นสองห้าสามสอง ค่ะเพราะสามหนึ่งนี่ยังไม่ออกสู่ตลาดมากนักยังไม่ค่อยนิยมสามหนึ่งต่อมาก็สามสอง สามสองนี่ผลิตเยอะนะคะมีเป็นสตังค์ทอนเยอะสามสอง สามสามนี่จำนวนผลิตแค่ร้อยเหรียญเท่านั้นแล้วก็มาสามสี่นี่แหละค่ะ เท่ากับเท่ากับที่อยู่ในท้องตลาดเยอะๆก็เป็นมีสามสี่เนี่ยเป็นเป็นเหรียญที่สองนะคะ สองห้าสามสี่จำนวนเป็นหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญเท่านั้นรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะนะคะเหรียญนี้นะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทดูเพียงพศเท่านั้นนะคะของป้านาถไม่ต้องดูอะไรดูพศอย่างเดียวจริงๆค่ะต่อจากสามสี่แล้วก็มาดูพศอื่น ต่อจากสามสี่เอาเอาไล่พศนี่เลยนะคะสองห้าสี่สอง ห้าเหรียญเขาสวยนะเหรียญเขาใช้ได้เลยแหละเนี่ยดูสิ เหรียญสวยๆทั้งนั้นเลย ค่ะ สิบบาทสองห้าสี่สองเหรียญสวยมากโอ้ แต่แต่เหรียญเขาล้างค่ะเหรียญล้างไม่ใช่เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะคะเพราะว่า ผิวเดิมไม่อยู่แล้ว ค่ะอันนี้ไม่ไม่ใช่ผิวเดิม เป็นผิว ล้าง สิบบาทปีสองห้าสี่สองนะคะเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่สี่ หนึ่งสามสามสองสามหนึ่งสามสี่หนึ่งค่ะสี่ก็สามสองเออสี่สองค่ะขออภัย สี่สองจำนวนผลิตหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญเท่านั้นหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญถือว่าน้อยมาก ผลิตเท่าๆกับเหรียญวาระที่ที่ผลิตน้อยสุดอะผลิตหนึ่งล้านเหรียญที่ไม่ได้ทำคลิปไปแล้วนะผลิตจำนวนผลิตหนึ่งล้านเหรียญเท่ากันเลย อันนี้ก็หนึ่งล้าน สี่สองหนึ่งล้านกับสามหมื่นเหรียญเท่านั้นแล้วเป็นเหรียญหมุนเวียนอ่ะเป็นเป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันใช่ไหมเหรียญเนี่ยหมุนเวียนก็จึงต้องสึกหรอไปตามกาลเวลา สองห้าสี่สองรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท นะคะสิบบาทตังทอนดูเพียงพศเท่านั้นค่ะสองห้าสี่สองรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะต่อมานะคะดูต่อสี่สองแล้วก็มาสามสี่แล้วกัน อืมใช่พศสองห้าสามสี่ เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่หก สองห้าสามสี่ตัวติดผลิตน้อยอันดับที่หก รองจาก สามสี่สี่สาม อันดับหนึ่งสามสามอันดับสอง สามหนึ่งอันดับสามสี่หนึ่งอันดับสี่สี่สองอันดับสามเอยอันดับสี่อันดับห้าสามสี่อันดับหก นี่แหละค่ะสองห้าสี่สาม สองห้าสี่สามตัวติดผลิตน้อยอันดับที่หก จำนวนผลิต หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญเท่านั้นนะคะจะราคารับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ค่ะปนรับซื้อนะคะดูเพียงพศรับตังทอนมาดูพศ ได้เกินหน้าเหรียญแน่นอนและและ สี่สามเนี่ยเป็นว่ามีเยอะนะใครจะเก็บก็เก็บได้นะมีอนาคตแน่นอนเหรียญที่ติดหนึ่งในสิบอันดับหายากเนี่ยเป็นว่ามีอนาคตค่ะ มีอนาคต ติดหนึ่งในสิบอันดับหายาก เหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่สามนะคะ ฝากไว้ค่ะ เก็บเก็บได้เก็บเลยนะคะ อย่างตอนนี้นะคะเรามีโอกาสเก็บนะเลือกสวยๆเลือกที่ไม่บิ่นไม่ดำอ่ะเนาะเก็บได้ในอย่างเหรียญเนี้ยเก็บได้เลยสวยๆค่ะ จากสองห้าสี่สามก็ไปเหรียญสุดท้ายก็จะเป็นสองห้าห้าสามเอ๊ะป้านามีอ้อมีมีนี่ไงเออ เอฟ ซี ก็มีมาเหมือนกันเนี่ยเขาส่งมาให้เนี่ยเขารู้เลยว่าป้านารับซื้อเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะเขาก็ส่งมาเนี่ย แล้วสองห้าสี่สามเหรียญนี่สวย เนี่ยยังมองเห็นผิวอยู่เลย ผิวเดิมๆเนี่ย ผิวใช้ผ่านใช้น้อยค่ะสิบบาทสองห้าห้าสามห้าสามนี่เป็นบล็อกพระเศียรใหญ่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะพระเศียรโตแล้วสองห้าห้าสามเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่เจ็ดจำนวนผลิตหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญก็ไม่ถึงสองล้านเหรียญก็ถือว่าไม่เยอะนะ ไม่ถึงสองล้านเหรียญค่ะสองห้าสี่สองห้าห้าสามไม่ได้รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะสิบบาทสองห้าสามสามอันดับหนึ่งสองห้าสามหนึ่งอันดับสองสามห้าสี่หนึ่งอันดับสามสองห้าสี่สองอันดับสี่สองห้าสามสี่อันดับห้าสองห้าสี่สามอันดับหกสองห้าห้าสามในมือนี้ค่ะ อันดับที่เจ็ดเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่เจ็ดรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ราคารับซื้อนะคะ ก็จะรับซื้อแค่นี้ค่ะ นอกนั้นไม่รับนะคะ ถามมาเยอะมากว่ารับไหมพศนี้พศโน้นไม่รับค่ะ ไม่รับเลยนะคะ รับพศที่พูดมานี้เท่านั้นนะคะ นอกเหนือจากนี้ไม่รับซื้อค่ะ เข้าใจตรงกันนะคะ รับพศอะไรป้านาบอกชัดเจนที่สุด